เปิดกล่อง
ต้องเป็นด่านนี้ด้วย
เปิดกล่องอยู่
แค่โทเทมปลอมๆอยู่ <laughs> อยู่ข้างขวา
ไอ้ไฟฉายเขียวเอาเปล่า
ไม่เอาฉันฉายไปฉายไม่เป็น
ไม่ลองไม่รู้อ่ะ รีบปั่นเลยรีบปั่นเลย
มีรูนปะ ไม่
ไม่มีมีแต่รูนอย่างอื่นอ่ะ เห็นปะไอ้ขึ้น
หรือว่าเป็นไอ้หนุ่มเกาหลีวะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหรอ
ไม่น่าใช่นะ เออ เอิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเนาะ
อ๋อตัวนี้
อ๋อ มันกำลังมาทางนี้
มันเห็นได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยผมเลยเชื่อเขาเลย มันเห็นได้อย่าง จุกอยู่
ได้เลยปั่นอยู่ข้างล่างนี่
โดน วางจ้า กระตุก อะไรของคุณ ชิบหายแล้ว จุกโย
เลยปั่นโย
จุกโย
ปั่นโย
แตก
<laughs>
แตกแบบโง่ๆรับไม่ได้ เฮ้ยเราพร้อมไหม ชิบหายแล้วโวโล
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ตามแผนเลย
ไม่ตามแผนเลยพาไม้ดิ
ทำไม่ได้ทำไม้ไม่ได้ ทำไม้ไม่ได้ พับไม้ไม่ได้ ฟื้นฟูก่อน ไอ้เหี้ยมาถูกซะด้วย
ช่วยสิเพื่อนไม่ต้องฮิวเราก็ได้นะ
ไม่ มาถูกด้วยอ่ะเหี้ยจะเก่งไปไหน โดนไล่อยู่อ่ะ มันกลับมันกลับมันกลับ มันอยู่แถวๆที่เดิมเหรอ ปั่นอยู่ที่เดิมเลย
กำลังวิ่งไปหา
สวย
perk อะไรวะ rune อะไรวะเอิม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 
ไม่แน่ใจว่ะฮิวก่อนดิ
เอากล่องมาเลยแล้วกัน โอ้ย หมดแล้ว
กล่อง น้ำตาลเหรอ
ใช่เอามาให้ตัวคนเดียวนะเนี่ย
มันยังมีโทเทมอยู่วะโทเทมอะไรวะ
โนวันเปล่า
ไม่ใช่โนวันเลดเกม
อืม ตัวนี้มันควรใส่ตัวอะไรบ้าง ไม่รู้ ไม่เคยเล่นฆาตกร
เพื่อนมาเหรอ เราควรทำประโยชน์ให้เพื่อน ไปรีบปั่นสามเลยไป ปั่นฝั่งนี้ดิฝั่งนู้นหมดแล้วเปล่า แมทเทพเนี่ยตรงนี้ แมทเทพแมทเทพ
เดวิดหายสาบสูญ ไปช่วยเพื่อนเลย
เพื่อนมารอช่วยอยู่อะ บาร์บีคิวแน่นอนบาร์บีคิว
มันมานะ
บาร์บีคิว 100% นะดูตรงแหละ แกกระโดดเข้าไปทำไม
ไม่รู้ไม่ชี้
เนี่ยผมหลายเชื่อเขาเลย
อ้าวไอ้ชาย
มันไปหาแกอะ ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
มีที่วนเว้ย
<laughs> รอแป๊บนึงปั่นจะเสร็จแล้วนี่
เอาเลย เพื่อนปั่นสองป่ะตรงนั้นน่ะ
มันเห็นบาร์บีคิวอีกแล้วไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะ
ฉันว่าเพื่อนไกลกว่าแกอีกนะทำไมมันไปหาแกวะ
เอาก็มันหาคนที่ใกล้ไง
บาร์บีคิวหาคนใกล้เหรอ
ไม่มันเห็นทั้งหมดไงแต่มันจะเอาคนที่ใกล้ที่สุดไง
อ๋อ
จบแล้วไอ้เหี้ยไม้ เราจะขี้งกไม้ครับนอนนอน ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างไวเลย เอ้ยทำไมมันข้ามเร็วจัง
แมงมุมเปล่า
แต่แมงมุมอีกแล้วเหรอบ้าบอ
เดี๋ยวนะ
หลอนแมงมุมไปหมดแล้ว
มาไหมเนี่ยไม่ดีเลย
หวัดดีครับนอนนอน หวัดดีครับทุกคน จุกโย ทั้งวันทั้งคืน
เดวิดไอเดวิดหายไปไหนเนี่ย
ทั้งวันทั้งคืนแตกแล้ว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 
อะไรวะแตกไวจัง ปั่นสามนะปั่นสามนะ
โจโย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  โจโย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 
ปั่นสามปั่นสามปั่นสาม80แล้ว
เออจะแตกแล้ว
เออ <laughs>
สวย ไปเลยละกัน ขี้เกียจแล้ว แตกแล้ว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 
มันมีประตูบ้านเล็กหนึ่งคนน่ะ
โอ้ยแตกแล้ว
ไปหาใครวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเฝ้าดิเพื่อน เฝ้าเลยเหรอ
มันเห็นฉันปะเนี่ย
ดูดิ มันเฝ้าเลยอ่ะ
ฉันมี
เฮ้ยมันรอช่วยเลย จะตายเอาเดี๋ยว เฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ สวย มาแล้วเจอกัน
โบโลตาม
มาแล้วเจอกัน เอ้ยสวย ไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องไล่คนเดิมเนาะ ผมระเบื่อ
ที่แกเปิดกล่องเลยเพื่อนประตูที่แกเปิดกล่องเลย
นี่คิดว่ามันหลงจบแล้ว จุกอยู่
อยู่ไหนอะ
จะตายห่าแล้วอยู่ไอ้ตรงกลางเลย
ตรงโดมอะนะ
ไม่ใช่เออประมาณนั้นปะไม่รู้ว่า
อยู่ตรงไหนวะ
นี่แน่พับเต็มหน้าเลยประตูอยู่ไหนวะ ไม่มี
ซ้ายซ้ายซ้าย อ้าวตายแล้ว
เร็วๆแทงหลัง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 โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มาบล็อกได้ปะ ไม่มีใครมาเลยวะเหี้ยเสียใจชิบหาย
โอ้ยมาหาฉันแล้ว
เสียใจว่ะเพื่อน มึงทำแบบนี้ เสียใจที่สุด
เมื่อประตูอยู่เนี่ย เห็นไหม
ไกลไปบางที
แล้วก็มีประตูบ้านเล็กฝั่งนู่นน่ะ
อุ้มเลยเหรอ
ไม่มีคนฮิวอ่ะ
ตามสภาพครับไอ้สัตว์
อ้า
จุกตั้งนาน ไอ้เวน
แย่ว่ะแย่ว่ะ
ไม่ พอดีโคตรกลืนเลยนั่นเลยหมั่นไส้
<laughs>
<laughs> แม่ง